Do you wanna know? Well, I about you And I think I have to listen cuz The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along and it feels so bright, it's like luck is raining on me and follow your heart doesn't matter how far there is so much love to give something's telling me that let We do that. We do harden. And hot Clock? Are you drawing? No, I don't

Kanskje det er en luksusklaks?

สวัสดีค่ะได้เวลาเบรกค่ะเบรกเบรกเบรกกินอาหารเ้อค่ะเบรกอาหารเมื่อนี้เพจกระป้าเด็กหน่อยมานั่งแถวนี่ค่ะลานกว้างอาหานก็เบ็ดขึ้นก้าค่ะปลากระป๋องกับปาอ่งนเลอคะ่ะกินปลากระป๋องวิวในการกินเข่าก็โอ้อย่างสุดยอดเลยค่ะเมื่อนี้อากาศร้อนค่ะได้ใจได้ใจส,สามารถถอดเสื้อได้เลยคะะ่ะเด้ซิมอ่างน บาลาสปิสแล้วเดี๋ยวบาลาตเตาอ,อ,อุ่เบิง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 ปลาลการะป๋องกับขนมปังก็อะไรกีซ่าอุลพวกเราเย็นแล้วอากาศดีค่ะค่ะ ยัง,งมากอยู่สาเเ็ดอีกด่านหนึ่งตั้งบุนก็คืออา่างเรียนอนุบาลอ่ะลูกชายเพจใหญ่มากใหม่ๆอยู่อนุบาลอนะเป็นโุงเรียนที่ก็เป็นโรงเรียนที่อยู่ข้างนอกตลอดค่ะตั้งหนาหนาวหนาห่อนอย่างจะเป็นเพื่อนเป็นฟ้ามเก่าๆเขาในการหายเด็กหน่อยอยู่นะเด็กหน่อยก็อย,กอยู่ข้างนอกเนาะ ปีนต้นใหม่เฮ็ดนันเฮ็ดนี้อยู่มดเหมือมดแว่นว้ายหนาวตัวขาเด็กน,น้อยแต่ว่ากระพานมาดยดีลูกชส้ก็เลยเด็กแก่งสมใจค่ะ ขมีขี้ขมบ่าและใหญ่ไหนย,ยังไอีกขี้ขมเดี๋วิวบอกจ้ะเยอะเบิ้งทีะะ่ราคาหนามไหลค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ่ะหนามก็จะไหลเป็นคลองเด้อค่ะเด้อนี่แหละคะ่ะหนามไหลลงไปสาบเป็ดคะ่ะเป็นในทะเลสาบที่ แถวบานเพชรจูทางผลกับป้าเด็กหน่อยมะยังเลาะเบึองยางหาไข่ค่ะเหังไดก็บอเห็นไข่เป็ด้อค่ะเป็ดลายแต่ว่าโบเห็นแต่อยู่อังกฤษเขาก็เห็นเนาะบาดท,ที่นี่บาเจอดอกไม้ค่ะเจอเด้อดอกไม้คาดว่าเขามาถิ่มขยะค่ะมันก็เลยออกดอกมันเลยออกดอกเป็นดอกไม้สวยๆค้า พาเด็กหน่อยเบิงผีเสือค่ะเบิงเบิงผีเสือผีเสือกลับมาแล้วพวกเราก็จะมีความสุขอีกที่กค่ะมนีกับผ้าเด็กหน่อยมายางนี่นละค่ะเพชรกระสีว,าว้าให้ฟังว่าเป็นจังไดในการทํางานวัอน,นี้นะคะเด็กหน่อยแค่สามคนค่ะส่วนสามคนบบท่านโบเดบมาโรงเรียนยุดค่ะยุดก,กับบงโหวาเป็นยังบอกแต่วายุดนะคะอีกคนหนึ่งก็คือพอ ถาตรวจโควิดก euh, <cues S 1> ่อนค่ะคันใดพ้นถ ah ึงจะมาโรงเรียนได้ค่ะผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องโควิดนะคะขอบขัวหรือว่าผู้กลุ่มเสี่ยงกลุ่มเสี่ยงต้องยุดซะก่อนค่ะจนกว่าคนนั้นสิได้พ้นค่ะแล้ค่ะบรรยากาศยังบบท่านมีใบใหม่หลายนะคะใบใหม่บบท่านหลายใบใหม่ท่านหลายใบใหม่กะยังบบคอยมีกะลังโพกะลังโพค่ะปาใบนี้พุงออกค่ะ ใบนี้สามารถลวกแล้วมาจิ้มน้ำพริกได้ะคะ่ะจะออกรสชาติเปรี้ยวๆค่ะเพชก,กินประจำเนี่ยค่ะต่อไปบ่ได้เก็บพักเด้อค่ะเด้อบ่ไเด้บ่ได้ซสื่อพักไม่ได้เก็บพักกินดอกหม่ก็มีเริ่เตินเต็มค่ะมิ้ม จะออกเปียกๆแล้วคิวค้วๆค่ะอะจรหน่อยต้องการเบ่งใช่ไหม บสบายสนุกไหมค่ะ มาเจอดอกไม้วีดไว้เขาซื้อวีดไว้เลยค่ะเพราะว่าสีขาวเป็นถนนสีขาวออกบท่ันหลายค่ะออกโท่ันหลายแต่ว่าก็ะมีพ่อให้เก็บเบิ่งค่ะงามบ่คะผ้าเด็กหน่อยเก็บค่ะเทปผ้าเด็กหน่อยเก็บดอกไม้แล้วค่ะมาเจอดอกวีดไว้ค่ะ สวัสดีค่ะเมอรอนิกะมาคือเก่าค่ะมาอยู่ป่ามาอยู่ป่าค่ะมาฟังเสียงนกเสียงกาพอความเสียงดังแถวที่ทางานนะคะกะเลยฟาเด็กหน่อยมายังโหอยู่บากค่ะมาอาบแดดมาเล่นปีนต้นหมอกต้นใหม่อยู่แถวนี้นละคะ่ะดีสําหรับอ่า ผู้ใหญ่ลรดีสำหรับนกเรียนน้อง่ะโบมีเวลา่าพักเบกกระโบเป็นยังค่ะคอแต่อยู่ข้างนอกได้เล่นสนกสนานได้เบิรงวิวสวยๆงามๆของอป่าเน,นะนะนาะค่ะเนาะแต่ก็ะมีน้ำค่ะฟังเสียงนกค่ะมวลขนาดยังวะสดสื่น Vi må være stille. สวัสดีค่ะเมอรอน้กะมาคือเก่าค่ะมาอยู่ป่ามาอยู่ป่าค่ะมาฟังเสียงนกเสียงกาพอความเสียงดังแถวที่ทางานนะคะกะเลยฟาเด็กหน่อยมายัางโหอยู่บบค่ะมาอาบแดดมาเล่นปีนต้นหมอกต้นใหม่อยู่แถวนี่ยละคะ่ะดีสําหรับ คุ้ยายเอราว์ดีสำหรับนักเรียนนะคะโบมีเวลาพักเบรกกับโบเป็นยังค่ะคอแต่อยู่ข้างนอกได้เล่นสนุกสนานได้เบิ้งวิวสวยๆงามๆของอ่าป่าเนาะค่ะเนาะแต่ก็แม่น้ำค่ะฟังเสียงนกค่ะมวนขนาดยังวะจุดสื่อ kelas sini dah bimbo waras i <coughs> Yeah, I don't know. I don't know. เป็นจังได้คะ่ะวิวงามบอกคะ่ะวิวบึงคะ่ะทะเลสาบทะเลสาบเอสเดเชอวันมา,าพวกเพ็ดกระใสสถานที่นี้ไป,ป้าเด็กหน่อยมาเล่นเป็นประจำค่ะได้เวลากินอาหารเที่ยงแล้วคะ่ะเมื่อนี้เพ็ดนํำเสนอตับค่ะตับปุดแล้วก็ใส่ใส่อย่างแตงกวาแตงกวานะคะ่ะ ตามด้วยของหวานคืออะงุนอะงุนค่ะมามามา,มากินน้ำกันเลยคะ่ะนี่แหละค่ะความสุขความสนุกสนานในการเหตุงานอยู่ข้างนอกเนาะคะ่ะเผ็ดกับผ้าเด็กหน่อยออกอยู่ในป่าตะหลอดสองอาทิตย์ที่ผ่านมาทุกวันทุกวันเนะะ้่ค่ะพะว่าอากาศดีค่ะดังนั้นพยายามให้เด็กหน่อยนักเรียนอยู่ข้างนอกมากที่สุดค่ะ เวลาอากาศบริจังอยู่ข้างในค่ะคลิปนี้แพทยขอฝากพี่น้องไว้แค่นีนด้ค่ะขอบคุณกำลังใจและกะในการรับส้มของสาวส่งสาวอีสานในนอร์เวยอ์ออสโลมาโดยตลอดค่ะขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความสมหวังในทุกๆเรื่องค่ะสวัสดีค่ะ